แช่ดำเป็นยังไงจ้าเพื่อนๆหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยลิลลี่นะไปหัดทำขนมกับแม่ตั๊กมาโอ้ดูสิขนมเต็มตู้เลยเก่งหรือเปล่านี่ฝีมือของลิลลี่หมดเลยนะ โอ้ยกุ้มใจจังเลยกุ้มใจกุ้มใจกุ้มใจเฮ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยพรุ่งนี้แล้วเป็นวันจันทร์วันจันทร์เฮ้อวันจันทร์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 โอ้ยยิ่งเครียดก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเครียดดูสินี่โอโจ้จะหมดกล่องอยู่แล้วยังคิดไม่ออกเลยอ่ะโอ้ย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 ปวดหัวปวดหัวจริงๆเลย คนที่จะได้เดิน Final Walk The Face Thailand ปีนี้ก็คือแพนด้าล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 าสะบัดพรึบอ้าวโอเคสวยแล้วโอ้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 น้องสาวคนสวยของเรามานั่งหน้าเหงาเหงาอะไรตรงนี้จ๊ะลิลลี่โอ้ยพี่อะพี่แพนด้าหยุดเลยหยุดเลยจะมาเดินแบบอะไรเนี่ย อ้าวก็พี่เนี่ยจะไปประกวด The Face Thailand พี่ก็ต้องซ้อมสิจ๊ะอ่ะแล้วนี่มานั่งหน้าเหงาเหงาอะไรอยู่ในครัวตาย ตายไปนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวได้ยังไงเด็กคนนี้น่าตีจริงๆเลยดูสินี่กินขนมจนอ้วนฉุไปหมดแล้วดูสิดูหุ่นของพี่สิผอมกว่าเธอตั้งเยอะก็มันกลุ้มใจนี่นะเครียดด้วยพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้ว อ่ะ วันจันทร์วันจันทร์แล้วทำไมต้องเครียดล่ะจ๊ะหรือว่าเรียนยากไปบอกพี่ได้นะพี่เรียนเก่ง โอ้ยก็พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้แล้วเนี่ยคุณครูจะให้แข่งประลองทำอาหารเนี่ยมีสายลับมาบอกว่ายีน้ำชาทำชานมไข่มุกบุฟเฟ่ตักเองมันน่ากินชะมัดเลยแล้วเนี่ยลิลลี่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเลย โอ้ยตายแล้วลืมไปแล้วเลยจ๊ะว่าพี่เนี่ยเปิดมินิมาร์ทเปิดร้านขนมแหมขนมในร้านพี่ส่วนใหญ่พี่ก็ทำเอง ฮะ จริงเหรอพี่แพนด้า อ้าวใช่สิจ๊ะเนี่ยพี่เนี่ยมีสูตรลับสูตรพิเศษพี่จ้างคนทำนะไปดูกันไหมล่ะอุ๊ยไปดูสิคะไปดูสิจ้างใครมา ก็จ้างแม่ตั๊กกับน้องชินบีนะสิเขาจะมาทำขนมร้านพี่พอดีเลยไปดูไหมล่ะอุ๊ยโอเคเลยโอเคเลยค่ะไปเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีค่ะเอ้าชินบีชินบีอยู่ไหน
เอ
อ้าวชินบีมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องๆไม่ได้เจอกันตั้งนานนะแม่ตั๊กไม่ได้ทำละครบาร์บี้รู้สึกว่านานมากเลยน้องๆคิดถึงกันหรือเปล่าใครคิดถึงแม่ตั๊กนะคะคอมเมนต์บอกให้ดีใจหน่อยนะ
๋
เอาละคลิปนี้นะจ๊ะแม่ตั๊กก็จะมาชวนน้องๆทำขนมจิ๋วเห็นไหมเห็นไหมอันนี้จะสอนน้องๆแล้วก็สอนลิลลี่ด้วยนะจ๊ะ
เป็นตัวอย่างค่ะ
อืมพี่แพนด้าเขาจ้างแม่ตั๊กมาสอนลิลลี่น้องสาวของเขานะคะทำขนมจิ๋วเพราะว่าลิลลี่เนี่ยจะไปทำที่โรงเรียนแข่งกับน้ำชานี่ดูสิใครเคยกินขนมตัวนี้ ในร้านมินิมาร์ทในเซเว่นก็มีนะจ๊ะโคลอนกูลิโกะนะ
แล้วก็
เคยกินหรือเปล่าจิ๋วมากโอเค
ขนมเลแบบใหม่ค่ะ แต่มันไม่ใช่เป็นแบบแผ่นๆแบนๆนะคะมันเป็น
อืม อันนี้ด้วยนะจ๊ะโอโจโอโจแม่ตั๊กชอบกินมากเลย
อันนี้หนูชอบกินเหมือนกัน แต่หนูไม่
อันนี้รสอะไร
เออรสรสชาเขียว
สีเขียวอุ้ยมีเยอะแยะเลยแม่ตั๊กก็จะมาสอนน้องๆทำทำง่ายๆมากเลยนะคะไม่ถึงห้านาทีทำง่ายมากอุปกรณ์มีไม้จิ้มฟันสำหรับแปะกาวนะคะ แล้วก็กาวอยู่ไหนที่มีกาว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 
และ เก้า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 
นี่ กาวแล้วก็กระดาษปริ้นแบบอยู่ที่ไหนเอ่ยชึบนี่แล้วก็กรรไกรนะคะอุปกรณ์มีแค่นี้เองเราก็ปริ้นรูปขนมที่เราต้องการมานะคะนี่มีเยอะเลยมีโคลอนโอ้โหเสียงน้องสนนะคะจ้าเอ๋น้องสนหน่อยนี่
และ ใส่ชุดเหมือนกันเลย
ใส่ชุดเหมือนกันกับพี่ชินบีเลยนะคะมีโคลอนมีโอโจ้นะคะมีป๊อกกี้แล้วก็มีขนมเลขนมโรสเตอร์นะคะเอาละตอนก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาตัดตามแบบนะเดี๋ยวแม่ทำให้ดู โอ้โหมีเสียงกองเชียร์ด้วยเอาขนมอะไรก่อนดีนะ
เอาขนมว่าขนมอันนี้ดีกว่าหนูยังไม่เคย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นซองนะจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ตั๊กสอนทีหลังเอาเป็นขนมอันนี้แล้วกันนะ โคลอนสีชมพูนะแม่ตั๊กชอบสีชมพูกับชินบีนะคะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาป๊อกกี้หนูชอบกิน
ป๊อกกี้เหรอ เออป๊อกกี้ก็ได้ป๊อกกี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตั๊กทำป๊อกกี้นะคะเราก็ตัดตามแบบเลยอ่ะเดี๋ยวตัดแล้วมาดูกันจ้ะหลังจากตัดมาแล้วนะคะน้องๆก็พับเนี่ยพับตามขอบขาวๆนี้เลยนะคะพับเลย
สีชมพู
พับนะคะด้านบนด้านล่างเพื่อที่จะพับเป็นกล่องนะคะตามขอบทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็พับตรงกลางด้วยนะคะคลี่ออกพับตรงกลางด้วยนะคะนี่ พับให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ตัด ตัดมุมนะคะน้องๆเนี่ยตรงมุมที่เราจะพับเป็นกล่องนะคะนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้นะคะชึบ ตรงนี้ด้วย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็พับเลยค่ะ พับตรงนี้นะคะ พับตรงขอบนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็พับตรงมุมด้านข้างนะคะ เราก็ติดกาวก่อนนะคะน้องๆติดกาวก่อน ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จะได้แตะกาวได้ทีละน้อยนะคะ อ่า เราติดกาวกันก่อนนะคะ ขอบนะคะ หลังจากนั้นทำขอบให้สวยๆแล้วก็พับมุมตรงนี้นะคะ หลังจากติดขอบเข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาพับมุมนะคะ นี่ที่เราตัดเอาไว้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็เอาด้านที่ไม่มีโลโก้ของขนมเข้าไปก่อนข้างในก่อนนะคะ อันนี้เสร็จ ติดกาวนะคะ อันนี้ต้องใช้ความพยายามและความประณีตหน่อยนึงนะคะ นี่เสร็จแล้ว เสียงน้องโซนอีกแล้ว ติดแล้วด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง ติดเหมือนกันเลยนะคะ อ่า ติดกาวเข้าไปนะคะ เดี๋ยวแม่ตั๊กจิ้มกาวอีกก่อน อุ้ยมีเสียงน้องสนตลอดเวลาเลย
กองเชียร์
กองเชียร์เดี๋ยวนะกาวน้อยไป โอ้ยมีเสียงน้องสนนะเป่าลมปูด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 เลยอะ กาวเยอะไปไหมเนี่ย อ่านะคะนี่ไงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือขนมโครอนนะคะ ของแม่ตั๊กนะคะอ๋อไม่ใช่ขนมโครอน ขนมป๊อกกี้นะคะ นี่สวยไหม น้องๆถ้าอยากได้ขนมอะไรนะคะ เราก็ปริ้นรูปนั้นมาแล้วก็มาพับกล่องแบบนี้เลยสวยไหมคะ อันนี้นะคะแม่ตั๊กก็จะเอามาเล่นละครบาร์บี้ทำเป็นร้านขนมร้านเซเว่นนะคะทำหลายๆแบบเลยเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าจะมาสอนทำเป็น เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาสอนทำขนมเลนะคะทำขนมที่เป็นซองนะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมป๊อกกี้จิ๋วของแม่ตั๊กสวยหรือเปล่าน่ารักน่ากินมากเลยโอ้โหเห็นแล้วแบบหิวมากเลยในเซเว่นกล่องละเท่าไหร่
อ่า
สิบสิบห้าบาทใช่ไหมป๊อกกี้โอ้โหขนมโคลอนจินดีบุบบี้มากเลยนะคะบุบบี้
มือไม่อาจทำ
มือใหม่หัดทำจินดีบอกอนุบาลก็จะได้บุบบุบบี้บี้นิดนึงนะคะ อันนี้ของแม่ตั๊กนะแม่ตั๊กจะทำเอาไว้ทำละครบาร์บี้นะคะ เป็นร้านมินิมาร์ทร้านเซเว่นน่าดูหรือเปล่า นี่มีหลายอย่างเลยนะ อันนี้ป๊อกกี้ โอโจโคลอนน้องๆอยากได้ขนมอะไรน้องๆก็ปริ้นมาแล้วก็พับแบบที่แม่ตั๊กสอนนะคะโอ้เยอะแยะเลย
หนูเอาไปเป็นเล
อ่า
ย
เข้าใจหรือเปล่าจ้าน้องลิลลี่ อย่าลืมเอาชนะน้ำชาให้ได้นะ แล้วน้องๆล่ะคะ ดูแม่ตั๊กแล้วเข้าใจหรือเปล่าทำง่ายหรือเปล่านะคะ เอาล่ะ ไปดูลิลลี่กันต่อเลยนะจ้าว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าคะ
แล้วพี่ๆจะเชียร์ใครนะคะหนูว่าหนูเชียร์น้ำชา
โอ้โหไม่งั้นแม่ตั๊กก็ต้องเป็นคนเชียร์ลิลลี่สิ เพราะว่าแม่ตั๊ก สอนลิลลี่กับมือเลย ไปดูลิลลี่กัน แช่ดำเป็นยังไงจ้าเพื่อนๆ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย ลิลลี่นะ ไปหัดทำขนมกับแม่ตั๊กมา โอ้ดูสิ ขนมเต็มตู้เลย เก่งหรือเปล่า นี่ฝีมือของลิลลี่หมดเลยนะ ลิลลี่เนี่ยเอามาวางขายที่มินิมาร์ทของพี่แพนด้าแหละ ดูสิ น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้ามาหยิบขนมของลิลลี่ไหมนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น